สามารถที่จะยึดเป็นแนวทาง ที่จะทำให้ใจของเราเนี่ยก้าวหน้า เราดูยังไงว่าใจเราก้าวหน้าเพราะสิ่งไหนที่เป็นธรรมเนี่ยค่ะ มันมีประโยชน์กับเรามันก็ต้องมีประโยชน์สาธารณะกับทุกคนหมดไม่ใช่ว่า ยาพิษ ถ้าเราเอาไปให้คนที่เราไม่ชอบกินมันจะตายมันเป็นยาพิษแต่ถ้าเรากินมันไม่เป็นยาพิษนะคะธรรมะไม่เป็นอย่างนั้นธรรมะถ้าเผื่อดีกับเราก็ต้องดีกับศัตรูของเราด้วยดีกับทุกคนดีเป็นสาธารณะ ไม่มีว่าดีเลือกดีเป็นคนๆถ้าเผื่อใครบอกว่าธรรมะของท่านดี แต่ธรรมะจากสำนักอื่นไม่ดีอย่าไปทำนะคะ อันนี้ก็ให้สงสัยเอาไว้แล้วว่าเอ๊ะ ธรรมะจริงๆมันก็คือธรรมะ ที่ออกมาจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าหรือถ้าเผื่อจะไปให้ถึงแก่นจริงๆมันก็คือความจริงที่ปรากฏอยู่โดยธรรมชาติถึงแม้ไม่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แล้วก็ รวบรวมเรียบเรียงให้มันง่ายที่เราจะเข้าใจแล้วก็จัดหมวดหมู่นะคะให้มันกระทัดรัดเข้าเนี่ยมันก็มีอยู่ตลอดกาลในธรรมชาตินี้แล้วแต่ใครจะไป เฝ้ามองดูมันแล้วก็เก็บเกี่ยวมันออกมาทุกคนก็ได้ทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย มันคงไม่มีหรอกว่าของใครดีกว่าของใครหรือของใครวิเศษกว่าของใคร มันก็เป็นความจริงอันเดียวกันทั้งนั้นนะคะ ถ้าเรามีหลักอย่างนี้เนี่ยค่ะอีกหน่อยเวลาฟังอะไรเนี่ยเราก็จะฟังได้ สาระ ตามความเป็นจริงแล้วก็เราก็เอามาประยุกต์ใช้เอามาดัดแปลง ถึงธรรมะของท่านจะจริงจะแท้จะดีเนี่ยก็เหมือนแกงหม้อหนึ่งอะค่ะ เราอาจจะไม่ถูกโฉลกกับมันเราก็อาจจะถูกกั้งอ่อนๆของมันตำนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกเอามาดัดแปลงเอามาให้พอดีพองามกับเราเหมือนใครเอา เสียมมาให้เราเขาบอกโอ้ยอันเนี้ยพอดีเขาที่สุดเลยเขาชอบที่สุดนี่เขารักเราสุดหัวใจเลยเขาตัดใจให้แต่เราช่วงแขนเราไม่เท่าเขาอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราสูงกว่าเขายาวกว่าเขาจับแล้วเราก็ว่าอีเสียมบ้านี่มันสั้น แต่ถ้าเกิดเราเตี้ยกว่าเขาเราก็บอกอุ้ยตายมันจะทิ่มลูกตาเรานะคะพอดีอะไรกัน แต่ถ้าเราเข้าใจ มันพอดีกับเขาจริงๆแต่เราต้องเอามาปรับดัดแปลงให้พอดีกับเราแล้วเราก็จะได้อนุโมทนากับเขาไม่งั้นเราก็จะได้บาปเขาให้เราดีจริงๆตัดใจให้จริงๆแต่เพราะเราใช้ไม่เป็น เราก็ไปเพ่งโทษเขาเราก็ ขาดทุน อยู่ดีไม่ว่าดีหาบาปมาใส่ตัวเรานะคะเนี่ยค่ะถึงว่า จริงๆมันไม่มีอะไรดีมันไม่มีอะไรเลวด้วยตัวของมันธรรมชาติอันนี้มีแต่ว่าเหตุมันเป็นอะไร ผลมันก็เป็นอย่างนั้น ของทุกอย่างมาแต่เหตุเท่านั้นเอง พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยค่ะเราก็จะ เพ่งเล็งอยู่กับเหตุปัจจัย ไม่ไปเพ่งเล็งกับตัวบุคคลไม่ไปเพ่งเล็งกับผล หาจนเจอเหตุพอเจอเหตุแล้วเนี่ยมันก็จบได้คำตอบทะลุปลุโปร่งไอ้ที่มันจะไปดีใจเสียใจมันจะไปรักกันมันจะไปเกลียดกันมันจะอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยค่ะมันก็ จางคลายไป แต่ก่อนเราเคยนึกอุ้ยไอ้คนคนนี้เหรอเป็นตายร้ายดีตายก็ไม่เผาผีแต่พอใจเราเข้าใจอย่างนี้ โอ้มันก็เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายนะ เหมือนกันเหมือนกันเราเองอาจจะเผลอไปทำอย่างนี้โดยไม่รู้ตัวกับคนอื่นแล้วเขาก็ มันไปถูกจุดอ่อนของเขาเข้าอุ้ยเขาก็ฝังใจเจ็บแล้วเขาก็อาจจะแค้นเราอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงสอนเนี่ยค่ะอยู่ร่วมกัน3 เดือนหน้าฝนพอจะแยกย้ายกันไปธุดงค์ อโหสิกรรมต่อกันเพราะเราไม่ตั้งใจแต่ไอ้ความไม่ตั้งใจของเราอ่ะมันอาจจะเป็นพิษเป็นภัยเหมือนเราไม่รู้ว่าที่งูกินเขียดเนี่ยอาหารของมันพอเราเห็นงูจะกินเขียดเราก็ไปทำทุกวิถีทางว่า งูกินเขียดไม่ได้แล้วเราก็มาภูมิใจเราก็มาดีใจว่าอุ้ยวันนี้ฉันได้ทำมหากุศลให้ชีวิตเขียดหนึ่งชีวิตแต่ถ้าเราเข้าไปนั่งในหัวใจงูนะคะมันคงบอกว่าซวยเป็นบ้าเลยไม่รู้อีนางยักษ์ตัวเนี้ยโอ้ยตูหิวมาตั้ง3 วันละพอกำลังจะได้กิน อาหารสเต็กสักคำหนึ่งโอ้ยมันมาควักเอาไปจากปากเราแล้วมันก็มีหาอะไรมาให้โอ้ยอีนางยักษ์ตัวนี้ทำไมมันร้ายอย่างนี้นะคะเราแต่ปรากฏเราไม่รู้ตัวเลยแม้เราชื่นใจวันนี้ฉันได้ทำมหากุศลฉันให้ชีวิตกับเขียดหนึ่งเขียดแต่ฉันรังแกงูตัวหนึ่งนี่ฉันลบเทปไม่รู้ไม่ชี้เลยนะคะเนี่ยค่ะมันเป็นกันอย่างเงี้ยที่เราไม่เห็นตามความเป็นจริงและดูอะไรแล้วเนี่ยเราไม่ได้ดูตลอด เราดูแต่หน้าที่เราอยากดูแล้วก็เป็นที่ถูกกิเลสเรา พอเราฝึกไปฝึกไปฝึกไปใจของเรามันจะรอบขึ้นและมันจะเห็นตามเป็นจริงเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นอะไรที่เราจะทำเนี่ยค่ะมันก็จะมีความละเมียดละไมขึ้นมันก็ เป็นธรรมละเพราะว่าถ้ามันดีกับเขียดมันก็ต้องดีกับงูด้วยมันไม่ใช่ว่าดีกับเขียดแต่ปรากฏว่าโอ้โหไปทารุณกับงูนะคะ ตรงนี้ค่ะตรงนี้ถ้าเราค่อยๆค่อยๆชั่งตวงวัดค่อยๆปฏิบัติค่อยๆแกว่งตาชั่งของเราในที่สุดมันก็จะพบความพอดีคือทางสายกลางของพระพุทธเจ้าพอจะทำอะไรปุ๊บไอ้สติที่มีอยู่เนี่ยมันก็จะช่วยให้แกว่งแล้วมันก็พอดีพอดีพอดี ไอ้ที่เราเคยเบียดเบียนตัวเองด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการไปก่อหนี้สินล้นพ้นตัวมันก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงนะคะ แล้วบางทีเราไม่รู้เหตุผลหรอกค่ะแต่ด้วยสติที่มีอยู่แล้วเราถามตัวเองเนี่ยมันก็จะทำให้มันเกิดความพอดีพองามขึ้นเองแล้วพอเรามาทราบเรื่องทีหลังเนี่ยเราถึงเข้าใจว่าโอ้มันอย่างนี้เองนะ เหมือนที่พระที่ อยู่ที่ศาลาวัดป่าบ้านตาดเคยเล่าให้ฟังค่ะ คราวหนึ่งเนี่ย ดิฉัน ไปกัน2 คันรถ ตู้ทีนี้ก็ปรากฏว่าอีกคันหนึ่งที่ตามมาเนี่ยเกิดยางแตกแล้วก็ต้องไปหาอู่ซ่อมเขาก็ตามมาไม่ทันเพราะเราตกลงกันว่าเราไปกราบท่านอาจารย์มหาบัวเสร็จเนี่ยค่ะแล้วเราก็จะ ไปพักอีกวัดหนึ่งที่หลวงปู่บุญจันทร์ที่วัดชัยวาน นี้เราคอยจนกระทั่งยังไงยังไงเขาก็ยังไม่มาสักทีก็กลัวว่าถ้าเผื่อเราไปที่วัดป่าชัยวานค่ำเกินไปเนี่ยทางโน้นก็จะลำบาก พระที่ดูแลที่ศาลาท่านก็บอกกับดิฉันบอกไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ท่านจะดูแลแล้วท่านจะกราบท่านอาจารย์มหาบัวให้ว่าเนี่ยพวกนี้มาขอพักแล้วก็รุ่งเช้าก็จะกราบท่าน ก่อนที่ท่านจะออกไปบิณฑบาตแล้วเขาก็จะได้ตามไปที่ชัยวานท่าน เสร็จแล้ว ก็ปรากฏว่าท่านก็จัดการให้เรียบร้อยค่ะทีนี้ กว่าท่านจะเจอกับดิฉันเนี่ยดิฉันรู้เรื่องเพื่อนเรียบร้อยไปแล้วเพราะว่าวันรุ่งขึ้นเราก็เจอกัน ท่านก็ให้พักที่กุฏิที่มันก็มีตู้เก็บ ผ้าห่มเก็บมุ้งหมอนเต็มนะคะและท่านก็รู้ว่า กุฏิเนี่ยเป็นกุฏิที่มีเครื่องใช้เนี่ยเต็มบริบูรณ์ค่ะ แต่ท่านก็ประหลาดใจว่าท่านอาจารย์มหาบัวมาสั่งท่านว่าให้เอารถเข็นที่แบบเราสำหรับเข็นอาหารนะคะไอ้รถแบบที่ เราจะเห็นที่เขาขายของเขาใส่เข้าไปเราเรียกรถสาลี่นะคะนั่นนะคะท่านสั่งพระว่าให้เอารถนั่นน่ะมาแล้วก็ขนผ้าห่มจากบนศาลาไปให้เต็มรถเอาไปให้เขา ท่านก็นึก มันเรื่องอะไรกันนะก็รู้นี่นะว่าที่กุฏิเนี้ยมันมีผ้าห่มอยู่เต็มตู้ บอกแค่นั้นยังไม่พอค่ะสัก สองทุ่มครึ่ง ได้ ท่านอาจารย์มาที่ นี่นะคะแล้วก็ถามพระว่าเอาผ้าห่มไปให้เขาหรือยัง ท่านก็ แทนที่จะเอาผ้าห่มไปให้เขาเนี่ยค่ะท่านก็ไปชวนเพื่อนว่าไปเอาไฟฉายเข้าไปที่กุฏินี้แล้วก็ไปถามเขาว่าโยมมีผ้าห่ม กันหรือยัง เขาก็เปิดตู้ให้ดูมีเจ้าค่ะเต็มตู้แล้วท่านก็นึกก็นั่นน่ะสิอาตมาก็ว่ามีเต็มตู้แล้วแล้วทำไมท่านอาจารย์ยังบอกให้เอาผ้าห่มมาอีก แต่ปรากฏว่าไอ้ผ้าห่มเต็มตู้นั่นนะคะ พวกนั้นก็นึกกันว่ามีเกินพอแจกจ่ายกันแต่พอตกกลางคืนเนี่ยมันหนาวจนกระทั่งผ้าห่มเต็มตู้และมุ้งที่เหลืออยู่เอามาช่วยกันห่มแล้วเนี่ยก็นอนไม่ได้ต้องนั่งภาวนากันทั้งคืนก็ภาวนาก็ไม่ได้อีกจะลุกออกไปเดินก็ไม่ได้เพราะมันหนาวใช่ไหมคะตกลงก็ทั้งคืนนั้นนะคะก็ต้องนั่ง เนสัชชิกันหนาวนะคะ ท่านอาจารย์ท่านคงเห็นล่วงหน้าแล้วท่านก็มาบอกพระแต่ความที่เราเชื่อ อุปทานของเราไงคะก็ผ้าห่มเต็มตู้แล้ว อีกอย่างหนึ่งพระเองท่านก็คงไม่หนาวถึงปานนั้นแน่เพราะท่านอยู่มานานและมีภูมิคุ้มกันแล้วแต่ท่านอาจารย์ท่านรู้ไงคะ ทีนี้ พวกนั้นเขาก็บอกกันเขาก็ไม่รู้ค่ะเขาก็ไม่รู้ท่อนที่ว่าท่านอาจารย์มหาบัวเนี่ยมาบอกพระถึง2 ครั้ง พอตอนเช้าเขาก็บอกว่าสบายพระดูแลดีมากแต่เป็นความผิดของเขาเองที่ว่าท่านมาถามนะจะเอาผ้าห่มและเสร็จแล้วเราก็เปิดตู้ให้ดูตอนนั้นเราก็ว่าผ้าห่มมันเกินพอแต่ปรากฏว่าเอามาใช้จนหมดมุ้งเมิงเอามาห่มด้วยนะคะก็ยังไม่หายหนาว พออีกสักเดือน2 เดือนค่ะดิฉันได้เจอพระองค์นั้น ก็คุยกันถึงเรื่องอะไรก็ดิฉันก็กราบขอบคุณท่านว่า เพื่อนก็มาเรียบร้อยแล้วก็กราบขอบพระคุณท่านที่ดูแลอย่างดี ท่านก็บอกแต่ไม่รู้นะท่านอาจารย์ใหญ่เป็นอะไรก็ไม่รู้ลงมาบอกอาตมาถึง2 หนเนี่ยว่าให้เอาผ้าห่มบนศาลาเนี่ยไปให้อีกคันรถหนึ่งดิฉันก็เลยหัวเราะคิดบอกท่านรู้ว่าเปล่า พวกนั้นเนี่ยหนาวกันซะจนกระทั่งปางตายเนี่ย เราถึงได้ว่าบางครั้งเนี่ยค่ะเรานึกว่าเรารู้แต่จริงๆเราไม่รู้ถ้าเผื่อครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้พูดอะไรทั้งที่เราว่า จะขนไปให้บ้าขนไปแล้วพรุ่งนี้เช้าก็ต้องไปขนกลับนะคะอย่าไปประหยัดมัธยัสถ์แรงงานอย่างนั้นเป็นอันขาดค่ะเอาไปเถอะแต่ถ้าเปิดคิดอีกทีเพื่อนดิฉันทั้งคันรถตู้เนี่ยคงทำกรรมเอาอะไรไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ เลยทำให้ ท่านอาจารย์มาบอกอย่างนี้นะคะก็ไม่สามารถที่จะได้ผ้าห่ม พี่วิบอกว่ามีคนเอาปูเป็นๆไปเข้าตู้เย็นจริงๆ เนี่ยพอเรามาปฏิบัติแล้วนะคะและเราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องดูแต่เฉพาะเรื่องของเราบางทีมันมีเรื่องอะไรที่มากระทบและเราเอามาพิจารณาอย่างนี้เนี่ยค่ะมันก็จะช่วยให้เวลาที่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราจะฉุกคิดและเราก็จะ ระงับตัวเราและเราก็จะอยู่กับความจริงได้ดีขึ้นแล้วเนี่ยอย่างเรื่องนี้ค่ะพอเรามารู้ท่อน หมดครบถ้วนแล้วเราก็นึกโอ้จริงนะที่พระพุทธองค์จะตรัสอยู่เสมอว่า ไม่มีอะไรเนี่ยที่จะเป็นที่พึ่งหรือเป็นที่ติดตามเราไปแท้จริงเท่ากับกรรมที่เราทำใช่ไหมคะอย่างที่เราสวดกันเมื่อเช้าเนี่ยกรรมดีความชั่วก็จะติดตามเป็นเงาตามตัวเราไปหนีไม่พ้นหนีไม่พ้นดูซิขนาด ท่านอาจารย์เนี่ยท่านรู้ท่านช่วยมันยังช่วยไปข้ามกรรมเราไม่ได้เลยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษเวลาที่เราทุกข์เดือดร้อนว่าโอ๊ยทำไมท่านอาจารย์ไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงทำไมคนโน้นคนนี้คนนั้นเขาไม่ช่วยเราถ้าเราไปรู้ความจริงเนี่ยเขาช่วยเราจนตัวโกงแต่ ช่วยเรารั่ว นะคะใจเท่าไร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 ก็ไม่ได้ใช้ เราต้องเอาสติ มายาถ้วยเราให้มันไม่รั่วแล้วก็ประกอบกุศลกรรมใส่กระปุกออมสินเป็นเสบียงไว้แล้ว พอถึงวันหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะ บางทีไม่ต้องมีเหตุอย่างนั้น ทุกอย่างมันก็จะพร้อมพลักขึ้นมานะคะทำให้เราเนี่ยไม่ไปเดือดร้อนอย่างนั้น แต่การที่เรา ทุกข์การที่เราเดือดร้อนการที่เราได้เจออะไรที่มันไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดคิดเนี่ยมันเป็นการสอนที่ดี นะคะแต่ก่อนนี้ฉันเคยนึกถ้าเผื่อเราทำดีแล้วเราต้องไม่เจออะไรที่ผิดหวังเลยนะคะแหมเป็นคนกลัวความลำบากความผิดหวังมากค่ะก็เจอซะอู้ยตั้งแต่ พอมาเป็นนักเรียนแพทย์เนี่ยค่ะเจอมันอุ้ยแทบจะเรียกว่าย้ายที่อยู่มันทุกปีเลย เป็นเหมือนอย่างกระยวนอพยพตั้งแต่เป็นคนกลัวการที่จะต้องย้ายที่จะต้องเปลี่ยนที่นะคะ จนตอนหลังเนี่ยค่ะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะที่หลังเรานะมีกระเป๋าเดินทางสักใบหนึ่งแล้วก็มีรถ ที่ใช้นอนก็ได้ ไปก็ได้อะไรก็ได้นะคะบ้านเคลื่อนที่อเนกประสงค์เนี่ยคงดีแล้วก็คงจะไปไหนก็ไปได้เร็วทันใจ เคยคิดเหมือนกันค่ะว่ามาปฏิบัติและน่าจะทำอย่างนั้นแหละ ถึงได้ว่าค่ะว่าเนี่ยการที่แล้วพอเป็นอย่างนี้นะคะใจเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงมันจะมีความรู้สึกว่าอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเป็นครูสอนเราทั้งนั้นแล้วพอใจเราเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเห็นรายละเอียดอะไรได้ดีขึ้นกว่าที่เราจะไปนึกโอ้ยเจ้าพระคุณเจ้าพระคุณนะคะจน ท่านอาจารย์มหาบัวเนี่ยค่ะเคยดุดิฉัน เอาเป็นว่า เรื่องเทวดากับคนขับเกวียนอย่าร้องเรียกเทวดาให้บ่อยนัก <laughs> เพราะอะไรดิฉันก็โอ้ยท่านอาจารย์โอ้ยท่านอาจารย์นะคะแล้วสงสัยมันคงดังไปถึงท่านนะคะท่านก็เลยดุว่า เอาเป็นว่านิทานเรื่องเทวดากับคนขับเกวียนรู้จักช่วยตัวเอง ดิฉันก็อุตส่าห์ไปเถียงท่านอีกนะคะบอกว่าที่ลองเรียกเนี่ยก็ไม่ได้ให้ท่านอาจารย์ต้องมาช่วยแต่เรียกเป็นกำลังใจ แล้วก็ทำทุกทีท่านอาจารย์ท่านก็ค้อนให้นะคะเราก็กราบลา ตอนนั้นท่านอาจารย์สิงห์ทองยังอยู่ก็กราบลาจากวัดบ้านตาดจะไปวัดป่าแก้วจำลายก็แถมท้ายว่า เอาเป็นว่าท่านอาจารย์อนุญาตให้ร้องเรียกต่อไปนะเจ้าค่ะ มันบางครั้งเนี่ยค่ะมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะคะขอให้ได้ร้องเรียกเอาไว้เป็นกำลังใจแล้วเสร็จแล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำไปได้แต่ถ้าเผื่อไม่ได้ร้องเรียกเนี่ยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วจะคิดออกหรือเปล่าจะทำได้หรือเปล่าจะไหวหรือเปล่า ทีนี้พอปฏิบัติไปปฏิบัติไปเนี่ยค่ะมันก็จะเริ่มเชื่อว่า ไม่มีอะไรยากเกินความเพียรพยายามของมนุษย์เราไปได้หรอกเพราะสติปัญญาเนี่ยจริงๆมันก็คือพุทธะของเรานี่แหละนะคะแต่ถ้าเผื่อเราทิ้ง สติไปเรารีบร้อนเราไปหวังเราไปยึดโน่นยึดนี่มันก็เหมือนปิดกั้นเองก็ทำให้ ไอ้ที่เราจะเอาพุทธะของเรามาใช้ให้เต็มเปี่ยมมันก็ใช้ไม่ได้แล้วเราก็ไปโทษว่าคนโน้นคนนี้แกล้งเราแต่เราแกล้งตัวเราพอคิดได้อย่างนี้เนี่ยค่ะ ที่จะลองเรียกครูบาอาจารย์ก็ค่อย เอาก่อนนะลองก่อนนะลองก่อนนะมันก็ดีขึ้นนะคะแต่ตอนแรกเนี่ยกวนทั่วจักรวาลกวนไปหมดเลยนะคะทุกคนนิมนต์มาหมดพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเอาหมดเลยค่ะ ก็หวังว่าที่เราคุยกันนะคะวันนี้คงเป็นกำลังใจค่ะให้ยังไงยังไงก็ปฏิบัติต่อไปค่ะเพราะว่าบุคคลจะล่วงทุกข์ด้วยความเพียรแล้วไอ้ที่เราจะเพียรไปหาก็ไม่ใช่ที่อยู่ที่ไหนมันอยู่ในใจเราแล้วนะคะ ปัดมันปัดมันให้มากกว่านี้ค่ะและทุกคนก็ปัดกันได้ค่ะ